การแปรรูปในอังกฤษนี้ก็คนอังกฤษเขาซื้อกันเอง แต่การแปรรูปเมืองไทยนี่ขายให้ต่างชาตินะครับเพราะนี่ยอมรับเลยว่าเงินไม่มี เพราะฉะนั้นแปรรูปนี้ก็เอาสมบัติที่มีกำไรไปให้ต่างชาติเขานี่ขณะนี้คือความต่างกัน
ครับ
ถ้างั้นอันนี้เป็นประเด็นใหม่ขึ้นมาอีกประเด็นแล้วครับ
ถามว่า เป็นประเด็นที่ต้องชัดนะตอนนี้ว่า
ครับ
ครับ
ผมมองว่าเงินต่างๆที่รัฐกิจทั้งหลายเคยส่งเข้ารัฐเนี่ยนะ ในเมื่อแปลให้เป็นนายทุนเอกชนก็ต้องเข้ากระเป๋าเอกชน
คุณสมศักดิ์หยิบประเด็นนี้ขึ้นมาก็ดีละ
เรากำลังที่จะทำนำเงินของชาติไปให้กับกระเป๋าเอกชนใช่หรือไม่ต้องตอบผมด้วย
ครับ
เรากำลังจะเอาสมบัติของเราไปขายเขา นะครับเราทำให้เราเสียเปรียบเนี่ยจริงหรือเปล่าเราต้องยอมรับเรามีการขาดดุล เราขาดแคลนเงินตราต่างประเทศ นะครับ อย่าว่าแต่กิจการใดๆแม้กระทั่งเอกชนเอง นะครับโดยตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ต้องพยายามดึงต่างประเทศมาลงทุนกับเขา ตัวอย่างเช่นแบงก์กสิกรไทยแบงก์กรุงเทพ นะครับต้องให้ต่างประเทศมาถือหุ้น มากถึง 49% แล้ว นะฮะ เพราะฉะนั้น ตัวที่ทำกำไรดีๆอย่างแบงก์พวกนี้เนี่ยยังต้องไปนะครับในกรณีของรัฐวิสาหกิจเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงว่าเราจะเอาสมบัติไปขาย นะครับแต่เจตนาหลักของเราเนี่ยเราคงต้องการจะให้สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ย น่าจะได้มีการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น แล้ววิธีการที่ปรับปรุงตอนนี้เนี่ยเราก็คิดว่า โอกาสที่จะหาเงินมาลงทุนเพิ่ม หรือมีความ สามารถในการบริหารที่ทันสมัยที่เหมาะกับเหตุการณ์หรือว่าการแข่งขันในตลาดสากลตลาดโลกเนี่ย ถ้าจะเป็นไปได้ถ้าจะมีเขามาร่วมด้วยเนี่ยก็คงจะเป็นประโยชน์ เจตนาแต่แรกก็คือว่าให้เอกชนเนี่ยมีส่วนร่วมมากขึ้น เอกชนในที่นี้เนี่ยอาจจะหมายถึงประชาชนก็ได้เอกชนในเมืองไทยก็ได้หรือต่างประเทศก็ได้อันนี้ก็สุดแท้แต่กรณีไป นะครับเหตุผลก็คือว่า ในระบบปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่ากลไกในการกำกับตรวจสอบ โดยภาครัฐกันเองเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากลำบาก นะครับถ้าไม่ได้เอากลไกของภาวะตลาดเนี่ยเข้ามาดูแลด้วย บ่อยครั้งทีเดียวเนี่ยที่เกิดปัญหาเรื้อรังเกิดปัญหาขาดทุนสะสมมา จนกระทั่งเกิดปัญหาขาดเงินสดไม่มีเงินจะจ่ายเงินเดือนเนี่ย ก็ต้องมาล้มทับรัฐบาลให้กระทรวงการคลังเนี่ยต้องไปหาเงิน มาจุนเจือให้นะครับแต่ถ้าเป็นในภาคเอกชนแล้วเนี่ยมันจะมีกลไกในการตรวจสอบในการกำกับ โดยตัวมันเองแล้วทำให้ธุรกิจนั้นเนี่ยต้องหาเจ้าของใหม่แต่ในภาครัฐเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นภาครัฐเนี่ยเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมักจะหมักหมมแล้วก็สะสมกัน ตลอดเรื่อยไปนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งของวิธีการแก้ปัญหาที่เป็นอยู่ในขณะนี้ทุกวันของเรา
ผมฟังคุณสมศักดิ์บอกว่าถ้าจะแปรรูปโดยการที่จะเอาหุ้นมาขายให้กับคนไทยด้วยกันเนี่ยฟังแล้วคุณสมศักดิ์ไม่ว่าอะไรแต่ทำไมต้องไปขายให้ต่างชาติเนี่ยจะตอบให้เข้าใจว่าไง
ว่าไปแล้วเรายังไม่เคย พูดออกมา ชัดๆเลยว่าเราขายคนไทยไม่ได้ต้องขายต่างชาติเท่านั้น
ครับ
นะครับเราใช้คำว่าให้เอกชนเนี่ยเข้ามาซื้อทีนี้ถ้าเกิดมีนายกเนี่ยนะครับเสนอรัฐบาลว่าจะขอซื้อในราคาตีซะว่า10 บาท มีนายขอมาขอซื้อรัฐบาล ในราคา15 บาท นะครับถามว่าเราควรจะขายใคร
แล้วบังเอิญสมมุตินายขอเป็นคนต่างชาติ
ถ้าเป็นต่างชาติเรา ก็คงจะต้องมีการดูกันให้ชัดเจน